สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูของดีนะครับ ของดีก็คืออันนี้เป็นสาวน้อยนะครับ นี่เป็นสาวน้อย อายุ 21 เดือนครับ อายุ 21 เดือน เป็นลูกสาวของกระทิงผู้นะครับ เป็นลูกสาวของกระทิงผู้กับแม่วันใหม่นะครับ แม่วันใหม่นี่เป็นแม่สายเพชรอุดรนะครับ สูง 145 นะครับ เป็นแม่สายอ่างเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียครับ ลูกตัวเมีย เกิดจากการทับจริงนะครับ น้องทรัพย์กัลยาครับของพี่หมูโฟม เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่หมูโฟมเตรียมตัวก่อน ตอนนี้อายุ 21 เดือน สูงประมาณ 150 บวกนะครับ ดูครับนี่ 150 บวก ตัวเมียนะครับนี่ ย้ำว่าตัวเมียครับ ตัวนี้ผมเป็นคนทำคลอดเองนะครับ แล้วก็เป็นคนรับฝากเลี้ยงแม่ของเขาตอนเขาอยู่ในท้องครับ แล้วก็เป็นคนที่พาแม่ของเขานี่ไปหาพ่อของเขาเองนะครับ ทำให้ได้เขาออกมานะครับ น้องทรัพย์กัลยาของพี่หมูโฟม สังกัดธินภัทรฟาร์มควายงามครับ อยู่ที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับ ตัวนี้เขาบอกว่าจะแบ่งอยู่นะครับ จะแบ่งอยู่ นี่ครับ ยืนนิ่งมากสำหรับน้องทรัพย์กัลยาครับ วัย 21 เดือนเท่านั้นครับ แต่ว่าเขาหน้าขาลำตัวอะไรเหมือนตัวผู้มาก แต่ความจริงนี่ไม่ใช่ครับ เป็นตัวเมียครับ เดี๋ยวรออาบน้ำ เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดในคลิปถัดไป อันนี้เป็นคลิปออเดิร์ฟเฉยๆนะครับ ออเดิร์ฟเฉยๆ ดูลักษณะเขาใหญ่ ขาใหญ่ครับ แล้วก็ลำตัวสวย มีรางวัลมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจูงเข้าสนามมีรางวัลมาแล้วนะครับ ระดับประเทศนะครับ ได้ลำดับที่ 5 นะครับ ตอนนั้น ผมเป็นคนจูงเองนะครับ แอดมินนี่แหละเป็นคนจูงเองครับ พอดีพี่หมูโฟมที่เป็นเจ้าของนี่ที่อาบน้ำอยู่นี่ยังไม่ว่างตอนนั้น แล้วก็วันคลอดผมก็เป็นคนมาทำคลอดเองครับ น้องคลอดวันที่ 30 กันยาครับ ปัจจุบันก็อายุได้ 21 เดือนแล้ว ความสูงก็ 150 บวกไม่ขาดแน่นอนครับผม เดี๋ยวรอให้น้องทำตัวก่อน เดี๋ยวจะมีการไปชมรายละเอียดนะครับของน้องในคลิปต่อไป แล้วก็วันนี้ทราบว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะมาแบ่งเหมือนกันนะครับ นี่อยู่ตัวอยู่ถัดไปจากเขานั่นแหละนะครับ ตัวอยู่ข้างในอาจจะมองเห็นขาเขา แต่ตัวนั้น 3 ปีกว่าแล้ว ตัวนี้ปีกว่าๆแซงไปแล้วครับนี่ความสูงความใหญ่แซงไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดกันนะครับ ในคลิปถัดไปครับ